เมนูผัดกะเพราจ้า ผัดกะเพราเห็ดถั่วจ้ะ นี่พริกตำใส่กับกระเทียมนะจ๊ะเนาะ หัวหอม หัวหอมสับจ้ะ ไก่ค่ะ อกไก่ ขาอกไก่สับจ้ะ ประเด็นก็คือ เห็ดถั่วของเฮาจ้ะ ที่สิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำในมื้อนี้ พริกแดง พริกแดงซอยเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ใบโหระพาจ้ะ เอา มาสิเฮ็ดอันผัดกะเพราเด้อจ้ะเด้อ ผัดกะเพราเห็ดถั่ว ใส่ไก่ค่ะ สับอกไก่ ขาโอ่งไก่รวมกันเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆ กันค่ะ เอาไก่ลงผัดก่อนเด้อจ้ะ ให้มันนั่นก่อน เอาไก่ลงผัดก่อน แม่เจสันจะขั่วไก่ก่อนเด้อจ้ะ ขั่วไก่ให้ออกสุกก่อน ขั่วเห็ดแป๊บเดียวมันก็สุกจ้ะ เฮาเฮ็ดให้ไก่สุกก่อนเด้อจ้ะ ส่วนประกอบก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ๋ย ผัดกะเพราก็บ่จำเป็นต้องใส่ผักหลาย ขอให้มีบักพริกใบกะเพรา ใบกะเพรานั่นแม่เจสันบ่มีเด้อจ้ะ ขอใส่เป็นใบโหระพาแทน บ่ได้ไปร้านไทยค่ะ ใบโหระพานี่แม่เจสันปลูกเองเด้อจ้ะ ปลูกเอง กับหัวหอม หัวหอมซื้อค่ะ <laughs> พริกกระเทียมตำโขลกโขลก นี่นางเอกของเฮาก็คือเห็ดถั่วค่ะ เห็ดถั่ว เห็นบ่ เห็นชัดบ่ แซ่บๆ ค่ะ เดี๋ยวเมนูต่อไปนั่นค่อยสิเป็นต้มยำเด้อจ้ะ ต้มยำเห็ดถั่ว แล้วหรือว่าสิเป็นแหนม แหนมเห็ดถั่วไปซั่น เก็บเห็ดถั่วมาแล้วก็มาเฮ็ดให้กิน เฮ็ดให้เบิ่งพร้อมในการวิธีทำว่าเห็ดถั่วเขาเฮ็ดอีหยังกินได้แน่ เฮ็ดเมนูใดกินได้แน่น้อ ผัดกะเพราก็ได้ค่ะ แกงเห็ดก็ได้ค่ะ ต้มยำก็ได้ ทำแหนมก็แซ่บค่ะ ซุปก็แซ่บเด้อค่ะ เห็ดถั่วมันออกหวาน หวานนุ่มกรอบ แซ่บ รออีกแป๊บหนึ่ง มาเบิ่งกันอีกค่ะ ใบกะเพรานี่แม่เจสันเริ่มปลูกแต่สิเข้าหน้าร้อน กำลังสิเข้าหน้าร้อน แม่เจสันปลูกไว้มาหลายเดือนแล้วเด้พี่น้อง สิเข้า 3-4 เดือนแล้ว ยังบ่ซ้ำเบิดอยู่จ้ะ ใบโหระพา มันดกคักจ้ะ นี่ ใบโหระพา แทนเป็นใบกะเพราได้คือกันค่ะ ขั่วไก่สุกแล้ว แล้วมันนี่ ก็สิเอาหัวหอม หัวหอมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดไปอีกจักหน่อย ตามด้วยบักพริกค่ะ นี่ บักพริก ตำใส่กับกระเทียมด้วยจ้ะ แล้วก็ใส่ลงไป ผัดบาดนี้พี่น้องเอ้ย คุเละคุเละเข้ากัน ผัดจักหน่อยแล้ว ค่อยเป็นถั่ว เห็ดถั่ว ใส่เห็ดถั่วลงไปค่ะ แล้วเราค่อยมาปรุงทีหลังเนาะจ้ะเนาะ นี่ หน้าตาของเราก็จะเป็นอย่างนี้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ หน้าตาของเรา ตามไปด้วยเห็ดถั่วเด้อพี่น้อง เห็ดถั่วที่เฮาหามานี่ ใส่ไปเลย ใส่เบิดนี่ล่ะพี่น้องจ้า มันสิยบให้เฮาเองดอกเห็ด ผัดกะเพราเห็ดถั่วใส่ไก่ ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งกันอีกทีเด้อ ผัดไป เห็ดถั่วมันสิยบให้เฮาเองดอกพี่น้องจ้า อย่าไปตกใจ ให้มันยุบจักหน่อย เฮาค่อยสิปรุง หอมทวนๆ พี่น้องเอ้ย หอมเห็ดถั่ว ผัดกะเพราเห็ดถั่ว พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู เห็ดถั่วสับลาบ อ่ะ ปรุงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ ขั้นตอนสุดท้าย ขอใส่พริก อันนี้เป็นพริกอัน คล้ายๆ กับอัน พริกบ่เผ็ดเด้อจ้ะ คล้ายๆ กับปาปริก้านั่นล่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็รสดีหน่อยพี่น้องเอ๋ย รสดี ใส่น้ำตาล ผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ไปเลย ถ้าบ่ใส่มันก็บ่แซ่บ แล้วก็ซีอิ๊วหน่อยหนึ่ง แล้วก็อิหยังอ่ะ ซอสหอย ซอสหอย ซอสหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวพี่น้องจ๋า ซีอิ๊วขาว อ๋อ คนเข้ากัน นี่ ส่วนผสมของเฮาก็อยู่นี่แล้ว มีแต่สิคนเข้ากันจ้ะ ใบโหระพาใส่ทีหลังเด้อจ้ะเด้อ ใบโหระพา หาเห็ดมาแล้ว เฮาก็มาเฮ็ดให้กันเห็นพร้อม มันค่อยสิแซ่บเนาะพี่น้องจ๋า น้ำขลุกขลีคือน้ำเห็ดเด้อจ้ะ เห็ดเฮามันก็สิยุบไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ๋ย เห็นบ่ รอแต่ใส่ผักอันโหระพาลงไปจ้ะ ผัดกะเพราแซ่บๆ ยั่วๆ พี่น้องเอ๋ย ขั้นตอนสุดท้ายจ้ะ ใบโหระพาเด้อจ้ะ ใบโหระพาใส่ลงไปเลย พี่น้องเอ๋ย แซ่บปานหยังบาดนี่ ผัดกะเพราเห็ด มันสิไปยุบเองค่ะ พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกันเด้อจ้าเด้อ ผัดกะเพราเห็ดถั่วใส่ไก่ อ๋อ ด้วยความแน่ใจ ซิมพี่น้องมาเนี่ย ซิมกะซิม แซ่บๆ ค่ะ เอาส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ จบคลิปแค่นี้ค่ะ ทำให้รู้ให้เห็นแล้ว กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ๋ย ให้แม่เจสันมาแด่เด้อ เบิ่งแล้วก็ได้ ขอให้เป็นกำลังใจให้กันและกัน ซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ จะได้มาเฮ็ดคลิปหน้าให้กันเบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ จบคลิปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบาย